คณะรัฐมนตรีห้ามเจ้าหน้าที่รัฐนำรถส่วนตัวชาร์จไฟหลวงฟรี หากมีสวัสดิการต้องติดตั้งสถานีแยก คณะรัฐมนตรีกำชับห้ามเจ้าหน้าที่รัฐเอารถส่วนตัวไปชาร์จฟรีตามเครื่องชาร์จของรัฐระบุหากให้เป็นสวัสดิการแก่บุคลากรต้องติดตั้งสถานีแยกชัดเจน วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีรับทราบข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์และการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมกรณีเจ้าพนักพนักงานของรัฐนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้าของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐโดยมิได้รับอนุญาตตามที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการปปช.เสนอ นายอนุกูลกล่าวว่าร่างข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์และการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมกรณีเจ้าพนักงานขององค์รัฐนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้าของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐโดยมิได้รับอนุญาตมีดังนี้คณะรัฐมนตรีควรกำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวทางการควบคุมและแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดเกี่ยวกับการนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวมาประจุไฟฟ้าในสถานที่ทำการเพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์และป้องกันการขัดก่อ กันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมโดยหลักเกณฑ์หรือแนวทางการควบคุมและแนวทางการปฏิบัติควรกำหนดให้มีรายละเอียดในประเด็นสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐโดยประสงค์จะจัดทำเป็นสวัสดิการให้แก่บุคลากรในหน่วยงานโดยอนุญาตให้สามารถนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้าได้ณสถานีหรือเครื่องอัดประจุไฟฟ้าที่เป็นสวัสดิการของหน่วยงานของรัฐต้องมีการกำหนดระเบียบหรือแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเกี่ยวกับการนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้า โดยให้ถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดและต้องกำหนดมาตรการควบคุมกำกับดูแลรวมทั้งบทลงโทษสำหรับกรณีที่เจ้าพนักงานของรัฐมีการนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้าโดยมิได้รับอนุญาตต่อ สอง ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐ ต้องดำเนินการติดป้ายประกาศณสถานีหรือเครื่องอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของรัฐว่าเป็นจุดที่จัดไว้เพื่อประโยชน์แก่ทางราชการเท่านั้น ทั้งนี้หากหน่วยงานของรัฐประสงค์จะจัดทำเป็นสวัสดิการให้แก่บุคลากร ในหน่วยงานและอนุญาตให้บุคลากรในหน่วยงานสามารถนำรถยนต์ไฟฟ้าส่วนตัวไปอัดประจุไฟฟ้าได้จะต้องติดตั้งสถานีหรือเครื่องอัดประจุไฟฟ้าที่เป็นสวัสดิการแยกต่างหากอย่างชัดเจนจากสถานีหรือเครื่องอัดประจุไฟฟ้าซึ่งจัดไว้เฉพาะของทางราชการเท่านั้น โดยอาจดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือระเบียบสวัสดิการภายในของหน่วยงานของรัฐ โดยอาจกำหนดให้มีการชำระค่าบริการตามอัตราที่กำหนดเพื่อไม่ให้เป็นภาระค่าใช้จ่ายของหน่วยงานของรัฐ และจะต้องดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรภายในหน่วยงานของรัฐรับทราบและถือปฏิบัติโดยเคร่งครัด ทั้งนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมอบหมาย ให้สำนักงานกุมภาพันธ์เป็นหน่วยงานหลักรับเรื่องนี้ไปพิจารณารวมกับองค์กรกลางบริหารบุคคลประเภทต่างๆกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานสำนักงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการการฤษฎีกาสำนักงานกพรสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ได้ข้อยุติโดยให้สำนักงานกุมภาพันธ์สรุปผลการพิจารณาผลการดำเนินการความเห็นในภาพรวมแล้วส่งให้สลคภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่ได้รับแจ้งจากสลคเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีต่อไป